โบกมือจังเงี้ยหมูมึงกลัวจังกิตโต้กลัวอะไรอยู่ ไม่ต้องโบกมีไฟเลี้ยวแล้ว
จะไปไหนกันครับ
bluevancafe ครับ จะไปทดลองขับรถครับ เติมน้ำมันและเติมลมยางครับ ชึ่งเดียวติดครับ
ลมมีหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ bluevancafe ยินดีต้อนรับครับ รู้จักเขาเองต่าง
วันนั้นรถแข่งขับจากนครมาฝนตกตลอดทางเลย
ป้า ถอดเสื้อเช็ดกับเรา
อันอยู่
<laughs>
โอเค
ใส่แมสด้วยครับใส่แมสด้วยครับมีระยะห่างด้วยค่ะ
จ๊อบหนูเติมน้ำมันด้วย
เออจ๊อบเอาเบี้ยมาสามร้อยก่อนเติมมัน เดี๋ยวนี้ปั๊มมันสแกนได้แล้วใช่ไหม ไปยูไปยูเทิร์นตรงนู้นเหรอ
ย้อนอ่ะ
ไปเลี้ยวอะไรติดดีนะครับ ระวังครับ ข้างหน้ามีรถนะครับเห็นไหม
ออกขวานี่เลยเหรอ
เออที่ barrier เนี่ย สองก็พอสองก็เอาอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นหนึ่ง โอ้ย อะไรของมึง ไฟแดงนะ
ไฟแดง
อะไร
ไฟแดงไฟแดง
อะไรไม่เนี่ย
เออ บอกว่าไฟติดเอ้ยยา
อย่าพูด
ค่ายอะไรวะ
อ่าค่าย ซี บี เอ็ม ยาแก้แพ้ เพื่อนเพย์แคมปิ้ง ซี บี เอ็ม
เฮ้ยเพื่อนรถแอร์เดี๋ยวติดเย็นหลังอ่ะ
รอไหมจ๊บ
เฮ้ยทำไมรถเอียง
ดูทีวีก่อนดูทีวีก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยดูทีวีก่อน
เฮ้ยทำไมรถเอียงมาทางจ๊อบอ่ะ
อ๋อจ๊บดูทีวีก่อน
เดี๋ยวก่อนกลับกลับนี้เลยเหรอ
เออเนี่ย ไปไหนไปกันได้ไหมนั่งโจเล่
เฮ้ยโทรหาเก่งนี่เก่งอยู่ไหน
ไปแล้วไปเก่งกันไปไปไป
บอกเก่งเดี๋ยวไปเลย
คุณรอผมไว้ ดีผมเนี่ย
ไอ้บอกคุณนารออยู่เลยเดี๋ยวไปรับ
โอ้ย เดี๋ยว
โทษครับ
ต้องเสียใจ
ลืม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  ลบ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 นะดูดูลบลบ
สับ ลบคลิปนี้ครับ
ไม่เดี๋ยวดูเสียงนะดูเสียงดูเสียง
ตัดตัดออกเลยตัดออกเลยอ่าดูดูเสียงตุ๊ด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 
พลาดเลย
นี่ก็ได้นี่ก็ได้ก็พอ
ทำไมรถนี้ไม่ทำแบบข้างหลัง
อ่าสองพ่อ โบกมือจังเงี้ยหมูมึงกลัวจังกินโต้ กลัวอะไรอยู่ ไม่ต้องโบกมีไฟเลี้ยวแล้ว
นึกว่าอายุยี่สิบกว่าๆนี่
เออแม่งวัยรุ่นน่ะ
เฮ้ยทริปนี้ไปกระบี่พังงาได้เปล่าวะ
กดแล้วเราไปหน้าอ่ามันต้องมีล็อก มีล็อกของมันอยู่อ่ามีล็อกของมันอยู่ไม่ต้องรีบ เกียร์สองเกียร์สามนี่ขับสบายเลยเกียร์หนึ่งที่แบบมันจะอั้นๆหน่อย พอไหมออกทริปคันนี้ไปตรงไหวไหม
ไปลงตีได้ไหม
ไปละเติมมันก่อนเติมลมก่อน
เป็นตรงไหวหรือเปล่า
เบียร์ต้องไหวไหม
ไม่ไม่ต้องไหว ไหวไม่ต้อง
ส่วนลงตีไหวอ่ะไม่ไหวกูว่าขึ้น
ไหว
ไม่ไหวบอกไหว
เนี่ยลมร้อนออกไงหมู
ไม่ต้อง
เนี่ยเอาลมร้อนออกแล้ว
อ๋อที่ตีนเนี่ย
ข้างหลังมึงนั่นแหละ
ด้านข้างนี่นี่ข้างนี้
กันตรงนั้น
สี่เลย
มันหมดหรือเปล่าวะ
เดินซ้ายไม่ได้ น้ำมันหมด
เปิดไฟเลี้ยวตีไว้
ถามจริง
น้ำมันหมด
มันอย่างนี้นะมันหมด ไอ้เหี้ย
กูจะไปเติมมันอยู่แล้ว โอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบ หมดจริง
เอาไม่ไม่แล้วรอเล่นที่ไหนอ่ะ
เอารถไปซื้อ
อ่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์ มันหมดนะฮะ
เกิดอะไรขึ้น
มันมันหมด
มันหมดไอ้เย็ดแม่
เฮ้ยถามจริง
เดี๋ยววิ่งวิ่งไปฝั่งนู้นไปซื้อน้ำมัน
หมด มีไหมมันกดไหม
เดี๋ยวแหละมีมี
มีไหมมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเต้นเท่ากัน
มีถังไหม
ต้องเติมอย่างน้อยสี่ลิตรอ่ะ
ได้ถังน้ำมันอ่ะ
ลิตร
ไม่ตีดหมดแล้ว
อีกนิดนึง
โหนี่จิมแกขี่รถจนน้ำมันเกลี้ยงขนาดนี้เลย
ไม่เราจะไปเติมนี่ไง
เปิดไฟฉุกเฉินนะ มีไหม
ไม่ต้องเปิดเลยอย่างนี้แหละได้แล้ว
ติดไหม
ไม่ติดต้องไปเอาน้ำมันก่อนเลย
แล้วไปเอายังไงอ่ะ
เนี่ยบ้านอยู่ตรงนี้เดินเดินเข้าไปเอา
แกไปเอายังไง
เดินไปไหน
เดินรถเก๋งมึงแหละไปซื้อน้ำมัน
เออ
น้ำมันหมดครับน้ำมันหมดมึงก็จะไม่น้ำมันหมด
เป็นเพื่อนมัน
กูเข็ดขามก็รู้
หมูสดสุดแล้วในเนี้ย
หมูร่างกายดีสุดอะ
หมูสดสุดแล้ว
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามีพิตตี้รถตู้นะครับ พิตตี้พิตตี้นี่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 ดูดูสรีระเรือนร่างโอ้ยตอนนี้เราเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับบอล
ฉุกเฉินนะครับตอนนี้
ฉุกเฉิน
เรา จะไปเติมอยู่แล้วครับ ขับออกมาได้ประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้น
เกิดอะไรขึ้นครับเรียบร้อยครับน้ำมันหมด สกอยสาวของเรานั่นเองครับสกอยสาว
ไม่ไหวแล้วค่ะเย็นฉ่ำไปหมดแล้ว
อ่า อ่า อายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย ยังสนุกกันอยู่เลยอ่า
บ่นยังไม่ยังข้ามถนนไม่เสร็จเลยบ่นแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ งูอ่ะ เจองูอีก
เขาบอกเจองูเจองูคู่ไอ้มึง
งูอ่ะ มาดูฝามันก่อน
สนุกสนานครับ
ไม่สตาร์ทก็ไม่สนุกหล่ะเมื่อกี้นะ
เฮ้ยแล้วแบบไม่พอไอ้ที่
เออนั่นแหละไม่เปิดเปลี่ยนก่อน อ๋อ
ลองรถเอง
เดี๋ยวให้หมดชุดนี้ก่อนก็ได้มาเติม ให้หมดชุดนี้ก่อน ให้หมดชุดนี้ก่อนไฟแดง
อย่าบังไอ้ พี่หมูนะครับ <laughs>
ธรรมดาครับ
แล้วใส่กลับไปก่อน ไม่ต้องใส่
ไอ้หมูใส่เลยมึงไอ้ห่าเดี๋ยวไปซื้อกลับอีก
เดี๋ยวไว้ค่อยซื้อใหม่
<laughs>
ค่ารถเลย
กระเจ้า โต้ ข้างหน้า เดี๋ยวนะครับ แบตหมดแบตหมดรุ่น
เขียนเลยเขียนเลยเดี๋ยวเขาเคลียร์
รุ่นแล้ว ไอพรรุ่นแล้วเดี๋ยว
เจ็บคอหัวคอแกวกอยู่
ให้จ๊อบลงมาลุ้นด้วย
เอ่อคิตตี้ฮะ
มาแล้วขึ้นมา ดีนะที่มีน้ำมันสำรอง
มึงต้องไปนู่นไปปั๊มอีกกลับมาอีก
มึงต้องซื้อไว้สักถังแล้วแหละชิน
ซื้อแบบนี้ไว้บ้างนะ
เออ
เฮ้ยมันมี
มีแกลลอนอยู่
ไม่แกแล้วก็แบบนี้แหละเก็บมันไม่รั่วไง
มันมีถังอยู่เว้ย ถังไอ้เนี่ยถังอาหารอ่ะ
ไอ้ห่าแล้วซื้อแบบนี้ไม่ดีกว่าหมู ใบสามร้อยเอง สามร้อยห้าสิบซื้อที่โฮมโปร ซื้อสักห้าลิตรก็พอแล้ว เป็นไงบ้างฮะ
เติมน้ำมันก่อนเลย
เดินทางกันต่อนะ
ครับเดินทางต่อครับ
เติมน้ำมันอีกไหม
เฮ้ย
เติมแล้วแล้ว
จะไปนครนี่ไปไหม้ไปสีชนนะ
ได เออสบาย
ไปถ่ายไปถ่ายถนนได้ไหม
ได้เลยไปเลย
สบายอยู่แล้ว
แกต้องช่วยนาไปด้วยแหละ พูดดูดเสียงด้วยนะครับกปว
ไอ้เหี้ยดับอีกแล้ว
ฮะดับอ่ะ
เออ
ใช้เลยใช้เลย
ขี่รถไหม
เนี่ยแค่สุดแล้วนะ กลับมาเติมมันนะเนี่ย เกือบครึ่งชั่วโมง
เฮ้ยคันเร่งเคยค้างลงมาก่อนที่ไปลองรถลองรถชมพูนะ
เหี้ย
ที่ที่อู่นู้นอ่ะ ที่ไปลองรถซิ่งไง มึงไอวีด้วยนะ
อ๋อยัดแม่เลย
ไอ้เหี้ยคันเร่งค้างไอ้อ่ะร่วมมือโยก
งัดงัดอย่างเงี้ยมือไม่อะ ก็แบตมีผล
วันนี้ก็มาขอช่วยพี่ตำรวจนะครับ ให้ไป เติมน้ำมันนะครับพี่ก็ใจดีมากครับเป็น ศูนย์ปฏิบัติการจราจรของสภ.บางกล่ำนะครับ
ตรงนี้มันกลับเหรอวะ
บางกล่ำบางกล่ำ
ไปใกล้เลยครับ ดูไปใกล้เลยครับ blue van นิ่งสนิทไม่ขยับไปเล่นอะไรทั้งสิ้น
โอเคครับปัญหาเราแก้ได้ยังไง
ได้แล้วครับไม่ต้องกลัวครับ
ได้ครับเกิดจากอะไรครับเดี๋ยวดิกูยังไม่ขึ้นเลยเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากระบบในน้ำมันครับเนื่องจากน้ำมันหมดครับแล้วมันมีลมในระบบครับ
มีลมในลม ลมค้างสายใช่ไหม
ทำให้มันดูดลมมานี่ดูดน้ำมันตาม
เราไปเติมน้ำมันก่อนใช่ไหม
เติมอย่าไปกลัวมัน
สรุปแล้วกูเก่ง
ไอ้เหี้ย
เออ
ไม่เชื่อ
แล้วว่าได้หมูไม่มาแล้วไม่มาแล้วทำไง
ไอ้ชินมึงทำไงวะไอ้ไง
หืม
ร้องเลย
กูภาวนา
ภาวนาว่า
หลวงพ่อทวดช่วยด้วยหลวงพ่อทวด
นั่นในความที่มึงงกเกินเนี่ยไม่เติมน้ำมันให้เต็ม
ใหญ่หมดแล้วนะเว้ย
แล้วตอนนี้
อ๋อเข็มน้ำมันใช้ได้เบอร์ มึงเล่นจนอีเลยเฮีย
นี่มันขึ้นมาเยอะแล้ว
นี่อยู่ นี่มึงเล่นจุดอีแบบนี้เลย
ไม่ได้เหรอ
ได้
ไม่ใช่เกียร์ไม่ได้ครับ อย่าเหยียบเอาแหกนะ ลองแต่ปีสองพันเจ็ดเนาะ
มึงด่าแบบนักคอมเลยมึง
ไอ้สัส
ไอ้สัตว์น้ำมันไม่เติม
ไม่กูจะไปเติมอยู่กูผิดตรงไหนนี่กูจะไปเติมอยู่กูผิดตรงไหน ก็บ่นจัง
เฮ้ยดับยับโอ้ยโอ้ยเร่งไม่ขึ้น ปุ๊บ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 
เอ้ยอย่ามองทางไม่เห็นเลยหมูไปทั้งคนหน่อย
โอเคชัดยัง
โอเค โอ้ยเรียนว่ะ
แน่นอนอ่ะ
นี่คนขับรถไปกันนอกูเจอแล้ว เดี๋ยวกูจัดด้านหลังให้บายเลยหมู เก็บแขนไหม เบียร์สองปองไหม
เขาขายเหรอครับ
ขาย
เดี๋ยวร้อนกูแล้วเปล่า
มา สวัสดีครับ หลังจากที่เราเดินทางมาสองชั่วโมง ตอนนี้เราก็ได้ ร้านตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ป้อมตำรวจที่สี่แยก อะไรวะ ท่าซ้อน อร่อยมีแกงส้ม
เมนูวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ปลากระพงนี่แกงส้มปลากระพงนะครับทิ่มเครื่องสดๆปลาหมอยองนี่ปลาหมอยอง แล้วก็ปลาบิลัง
ชิมด้วยครับเป็นไงบอกด้วย
ฮัลโหลครับ
อืม
ครับผม
ไม่เหมาะกับคนเป็นความดันนะครับ
พอดีเมื่อเช้าขับมอเตอร์ไซค์อยู่พี่ ขึ้น ไม่ไม่ไม่พอพอพอมาฉีดปุ๊บแกดับเครื่องเลย เพราะว่าพัดลมมัน
ตอเผา
เนี่ยอันเนี้ยใช้น้ำพริกนี่
พัดลมพัดลมมันไม่ทำงาน
ตอเผา
ผักน้ำพริกอะไรเนี่ย
แล้วก็เมื่อวานผมเข้าไปตอนฝนตก หกโมงแล้ว
น้ำพริกอาพัด
น้ำพริกแมงดา
บะ
เอ่อแล้ว
น้ำพริกแมงดา
ผมเจอเรเลพัดลมแล้วแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปไล่ดู ก็คือว่าผมจะ
มึงไม่กินน้ำพริกเหรอวะ ไม่กินพวกกันเองอ่ะ
รู้จักว่าเด็ก
แวะได้เลยนะครับติดกับป้อม แยกตาซ้อนนะครับ
ฝั่งไหนครับ
อ่า ถ้ามาจาก
ป้อมฝั่งเข้า
มาจากพัทลุงก็ พอเจอแยกท่าซ้อนก็ ออกมานิดเดียวก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยซ้ายเข้ามาเลย
ที่ซ้ายอ่ะ
เมนูวันนี้ก็มีปลาหมอนยองผัดสะตอ กุ้งกะปิ
น้ำพริกแมงดา
น้ำพริกแมงดา ผัดเผ็ดปลาบิลังแล้วก็
ปลาไปหลังคนภาคกลางก็ไม่รู้เรื่องหรอปลาอะไร
ปลาดุกทะเลปลาดุกทะเล
ปรากฏ
ปลาดุก
แกงส้มลูกหมกคัน ครับผม
อ๋อปลาดุกทะเลกูไม่รู้
อืมทะเลปลาดุกทะเล